พออูภู ผออา อ่านรวมกันเป็น ภูผาคำต่อไปค่ะบรรทัดต่อไป อ่าทออูถู อ่านรวมกันเป็น เก่งมากค่ะต่อไปค่ะ รออา หออู เดี๋ยวหอบวกกับสระอะไรคะ สระอูหออู อ่านรวมกันเป็น อ่าราหูต่อไปค่ะคำต่อไป อะไรคะ อ่าสออูสู คำต่อไปค่ะ อ่าสออีสีอ่านรวมกันเป็น สูสีคำต่อไปค่ะ อ่าดออูดู
ดออีดี
ดออีดีอ่านรวมกันเป็น
ดูดี
โอเค very good คำต่อไปค่ะ
ตออาตา
ตออาตา ปออูปู อะ อะไรนะคะ โอเคตะปู ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ